อึ้งกันทั้งบ้าน ดาราสาวขึ้นเขียงทำจมูกใหม่สวยฉ่ำคุ้มค่าเจ็บตัว นักแสดงสาวโกอึนอาขึ้นเขียงแก้จมูกใหม่เปิดภาพปุ๊บช็อกทั้งบ้าน เมื่อเร็วๆนี้นักแสดงหญิงโกอึนอา โกอึนอา ได้ปรากฏตัวในช่อง ยูทูบ ของมีน้องชายของเธอ ในวิดีโอนักแสดงหญิงและครอบครัวเดินทางไปเยี่ยมพ่อของเธอ เมื่อได้พบกับพ่อของเธอโกอึนอาซึ่งเพิ่งเข้ารับการศัลยกรรมตกแต่งจมูกมาไม่นาน ก็ได้เปิดผ้าผันแปลออกให้ยนโฉมเป็นครั้งแรก โกอึนอาเปิดเผยว่าเนื่องจากจมูกของเธอยังคงบวมจากการผ่าตัด ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าจมูกของเธอจะออกมาเป็นอย่างไร ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าออกมาดีหรือไม่ ต้องดูอีกทีว่ามันไม่บวมแล้วเป็นยังไง ใช้เวลานานกว่าอาการบวมจะหายไปตอนนี้พอใจแล้ว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่แอบกังวลเพราทางคลินิกบอกว่ายังไม่จบขั้นตอน